สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ครับ รอบบานท่าแคปัดลุงลาวดิ ป้ามากินนุ่มจีนของหนาเจ้าลาววันนี้ <laughs> หนาเจ้าตำนุ่มจีนกินร้อย ต้องเวกินลาวนี่หนาเจ้าก็คือเป็นน้องเจ้าของแม่ผมเองกับ กายนุ่มจีนมาหลายสิบปีแล้วพี่น้อง นี่ตั้งอยู่ตรงนี้กับบัวปานท่าแคแต่ว่ามาจากอะไรจิตทรายเลยนะ อ่านะครับนี่ใส่ปักนอไปแล้วครับวันนี้กินน้ำแกงเป็ด ผัดร่มกับน้ำแกงยำอ่าก่อนกินกะ จับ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 ไอเนียนก่อนนี่งำร้อย ป้านเลยนุ่มจีนก้องหนาเจ้าเกลียวอ่านะปักนอนี่เต็มเลยต่อเบ้านี่ต่อเบ้านี่คือปักนอกจันยอดเลยแล้วก็บอกว่าจันยอด <laughs> ต้องไปเก็บจากเตทุ่งจันยอดอ่า ต้องปอกให้เป็นกันนะกินปักนอเยอะต่อเบ้านี่ต่อเบ้าร้อย เนาะนุ่มจีนนุ่มจีน อ่าปัดลุงก็กินว่าเจ้ากับพี่น้องกับนี่กินง่ายๆอิ่มท้องอ่า ตัวเดียวมันไม่พอนะต้องเบิ้ลต้องเบิ้ล ซึ่งจะ เอ็มอ่า ปักนอกกันนอกบางมากิด นี่ นี่ยอดกอกันยอดกอก แต่งกว้าลูกเกลือนอกได้พี่อ่ายอดต่อเบ้าก็ยังนะ นี่ ทำเติบเติบ งับเข้าไปเลยงับเข้าไปเลย <laughs> ร้อยนี่น้องเอ้ยร้อยจริงๆกับนมจีนนี่ผมเติบโตมากับนมจีนร้านนาเจ้าเลยเลยเออกินแกทุกวันเลยอยู่นี่มาก่อนนะเออ เอ็มว่าเจ้าเจ้านี่คือ ขับรถมาอีกเดียวนะครับอ่าก็ตึงแล้วโอ้โย วัวปานท่าแค อ่านะครับแนะนำนะครับแนะนำก็เดินทางไปไหนมาไหนแวะกินนมจีนนาเจ้าเกลียวนาเจ้าผมนะครับตรงนี้นะครับแนะนำเลยร้อยรับรองว่าเอ็มทุกคนที่มากินแล้วก็ร้อยแล้วก็ไม่แป้งอ่า นะครับกลางๆร้านก็มีอ่ากาแฟกันนะครับกล้องหนาเบา นะครับหนาเบาเคลื่อน อ่า ก็กินนมจีนเสร็จก็ไปทอดกาแฟกันแล้วนะนี่ เอ็มเอ็มเลยตอนนี้เวลวับนี่คือตัวที่ร้องนะ